เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
เอ๊ะ มาหาแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาหาแม่ค่ะคนสวยอาคานมา คานมาเลยคานมาเลยค่ะ น้องณดา เอ้ยใครสวยยกมือขึ้นฮะ น้องสวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ น้องจะยืนเหรอคะโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอาอะไรณดาณดาคนสวยยิ้มหวาน ยิ้มสวยๆนางสาวไทยยิ้มยังไง เอาอะไร เอาแซมบักเหรอ เอาแซมบักนะคะโอ้ย อันนี้นี่แม่ให้น้อง นั่งนั่งนั่งลงเอาเลย ลูกใครอ่ะ ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง นั่งลงมาเก่งจังเลยน้องจะมาเอาแชมบัก น้องจะมาเอาแซมบักค่ะ เก่งจังเลย นั่งลง นั่งลงหยิบดีๆค่ะ เก่งจังเลยณดาณดา ยิ้มจอยๆหน่อย